ข้อจำกัดของกระบอกไล่นกแบบที่เป็นท่อ พี วี ซี ล้วนๆเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุณหภูมิสภาพอากาศด้วยนะครับ กระบอกนี้เนี่ยผมเพิ่งเอาออกมาจากในรถนะครับรถในรถที่เปิดแอร์นะก็มันจะมีความเย็นของมันอยู่ในตัวกระบอกนะครับ ถ้าใช้เชื้อเพลิงเป็นเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย การจุด ครั้งสองครั้งแรกเนี่ยนะครับมันอาจจะเผาไหม้ไม่เต็มที่เสียงอาจจะไม่ดังนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะยังเย็นอยู่นะ มันต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมของมันนะครับก็คืออุ่นๆหน่อยมันจะจุดติดดีนะครับ อันนี้ผมออกแบบมาให้สามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้นะ เวลาเราเก็บนะครับหรือพกพาไปไหนนะครับก็จะแยกเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ การแยกเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพ่นแอลกอฮอล์เท่าเดิมนะครับ แยกสองชิ้นอย่างนี้ออกเอาท่อนปลายออกเนี้ยมันเสียงมันก็จะเบาลงได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือลดปริมาณแอลกอฮอล์ลงนะครับมันก็จะประหยัดไปด้วย ถอดท่อนปลายออกนะครับเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับดังน้อยลงนะครับ นี้นะครับ ทีนี้ถ้าใส่ท่อนปลายเข้าไปนะครับก็เสียงก็จะดังขึ้นนะ อันนี้คือในการพ่นปริมาณการพ่นแอลกอฮอล์ที่เท่ากันนะครับพ่นห้าครั้งเหมือนกัน ต้องดูหัวสเปรย์ด้วยนะว่ามันพ่นเป็นละอองฝอยดีไหม นะครับ โอ้ใบไม้ตรงนู้นไหวเลยไกลเหมือนกัน อันนี้คือต่อท่อนปลายนะครับ ครั้งหนึ่งนะ อันนี้ครับ จบนะอันนี้คือแบบที่ใช้เชื้อเพลิงเป็น เมทิลแอลกอฮอล์ได้อย่างเดียวนะครับอันนี้ใช้แก๊สไม่ได้นะ โอ้ อันนี้คือเศษที่หลงเหลือจากการเผาไหม้ไม่หมดเลย พ่นสิบครั้งเลยนะ ถ้าจุดๆต่อเนื่องไปแล้วมันดังอย่างเงี้ยแสดงว่า องค์ประกอบมันไม่สมบูรณ์นะครับเชื้อเพลิงอาจจะเยอะไปอากาศข้างในน้อยไปอะไรอย่างนี้ครับมีเขม่าหลงเหลือในห้องเผาไหม้นะ บางทีก็จะมี หยดน้ำที่หลงเหลือจากการเผาไหม้ ค้างอยู่ข้างในมันก็กลายเป็นว่าไม่เหมาะสมละ พอแกว่งเอาน้ำเอาอะไรข้างในออกเอาอากาศเข้าไปปุ๊บมันก็สมบูรณ์ปกติละ